ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับพี่สัญญาครับ
อ่าว่าไง
สัญญาครับคือคือจะปล่อยแบตให้ลูกค้าแล้วครับเอ่อแต่ผมจะจะอ่านค่าโวลต์กับ ซี ที เอ พี่พี่สัญญาฟังว่ามันปล่อยได้ยังอะครับ
ครับได้ครับได้ครับอ่า
ครับลูกแรกนะครับมีโวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดหกศูนย์ โวลต์ครับผม
ครับครับ
ซี ซี เอ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ครับผม
ครับครับอ่าตัวนี้โอเคครับทิ้งไว้นานยังทิ้งไว้นานยัง
ครับ ครับ ทิ้งทิ้งไว้นานแล้วครับผม
อ่าก็ก็
ลูกนี้เนี่ยจะประมาณสองวันได้แล้วครับยัง
ครับ
คงที่อยู่ครับผม
ได้ครับได้ครับตัวนี้ก็ปล่อยได้ครับ
ครับ เอ่อครับส่วนลูกลูกที่ลูกที่สองนะครับ
ครับ
โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดสามเก้า ครับผม
ครับครับ
ครับ ซี ที เอ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ครับผม
ครับครับตัวนี้ก็โอเคนะได้ครับ
ครับ ตัวนี้แบตก็ยืนอยู่ครับผมโวลต์
อ่าตัวนี้ทิ้งทิ้งทิ้งไว้สองวันใช่ไหม
ทิ้งอันตัวนี้วันกว่าครับผมประมาณวันหนึ่งนะครับ
วันกว่าใช่ไหมอ่าตัวนี้ตัวนี้ยืนประมาณสิบสองจุดสามเก้าได้ครับตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
อ่า
ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
พี่สัญญาครับไอ้เรื่องโวลต์นี่เราจะ เราควรจะทิ้งไว้นานขนาดไหนครับถึงถึงจะดูว่ามัน
ก็จริงๆข้ามคืนก็น่าจะบอกได้ข้ามคืนนะนะอืม
ที่ อืม
อ่าจริงๆถ้าเกิดเร็วก็คือประมาณสักสามถึงห้าชั่วโมงก็โอเคครับ
ครับผมข้ามคืน อ๋อ
อ่า
ครับ โอเคงั้นงั้นเป็นสองลูกนี้ปล่อยได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้สองอันนี้สองตัวสองตัวใช่ไหมสิบสองจุดสามเก้าชาร์จสักสิบนาทีก็ได้ให้โวลต์ขึ้นมาครับ
อ๋อชาร์จสักสิบนาทีแล้วค่อยปล่อยนะครับ
อ่าครับครับไอตัวสิบสองจุดสามเก้านะแล้วลองวัดน้ำดูอีกทีมีช่องที่อ่อนไหมอืม
ครับ ครับ อือฮึ
อ่าลองดู
โอเคครับพี่พี่สัญญาครับ
ได้ได้แล้วแล้ว
ขอบคุณมากพี่สัญญาครับ
อ่า
เอ่อเรื่องโวลต์นี่มีสำคัญมากใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดโวลต์มัน drop ไปเหลือสักสิบสองมันจะสตาร์ทอืดนะนะอืม
อืมมันจะสตาร์ทอืดใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดประมาณสิบสองจุดสามถึงสิบสองจุดห้านี่ยังโอเคได้ครับ
อือฮึ
เพราะว่าพอสตาร์ทติดปุ๊บไอ้ไดชาร์จก็ประจุไฟทำให้โวลต์ยืนได้เกิน สิบสองจุดห้า ครับ
อ๋อ
อืม
อืม
แต่แบตลูกนี้ซี
โอเคครับ
ดี เอ ค่อนข้างสูงมันก็น่าจะมาช่วยในการสตาร์ทอ่าไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
สิบสองจุดสามเก้า นะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ต้องดูด้วยถามต่อด้วยว่ารถเนี่ยเขาเครื่องยนต์เท่าไหร่ฮะอย่าลืม
เขาเขาไปใส่กับสิบล้อครับมันใช้สองลูกครับ
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นโอเคอย่างนั้นสบายอย่างนั้นสบายสองลูกนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับใช้สองลูกครับผม
อ่าแค่สองลูกโอเคอย่าลืมเขียนวันที่ไว้นะตัวนี้เข้ามาฟื้นฟูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็คือ
เขาเอามาพร้อมกันสี่ลูกแล้วครับแต่ตอนนี้ผมเลยเลยลองถามพี่สัญญาดูก่อนว่าสองลูกนี้ผมว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วอะ
อ่าโอเคโอเคก็จดจดจดข้อมูลไว้อาจจะมีสมุดสักอันหนึ่งนะ
ครับผมก็มีสมุดไว้จด
อ่า ถ้าเกิดเราไม่ทำสติ๊กเกอร์แปะใช่ไหมเราก็จด
ตลอดเลยครับตอนนี้
number แบตไว้เห็นไหมมันจะมีตัวที่ปั๊มจากโรงงานนะนะ
ครับ ใช่ครับครับผมจดอันนี้ไว้ด้วยครับผม
อ่าแล้วอย่าลืมจดด้วยว่าส่งงานเนี่ยส่งงานที่ข้อมูลเท่าไหร่โวลต์เท่าไหร่ ซี ดี เอ เท่าไหร่เผื่อบางทีแบตมีปัญหากลับมาเราจะได้มาเปรียบเทียบดูเราจะได้ย้อนนึกออกว่าเออแบตตรงนี้เราเคยทำส่งงานที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม อือฮึ
อ่าโอเค
อ่าโอเคครับพี่สัญญาครับ
อันนี้เป็นเป็นลูกค้าลูกค้าใช่ไหมเขาคิดค่าบริการเท่าไหร่ตัวนี้ครับ
ก็แอมละสิบบาทเหมือนที่สัญญาบอกครับ
อ่าโอเคโอเคบอกเขาแล้วใช่ไหมเขาก็โอเคใช่ไหม
เขาก็โอเคฮะ
อ่าโอเค
เขาบอกว่าถ้าเกิดดีจะเอามาเยอะเลยเพราะว่าเขามีเยอะมาก
ได้ได้ได้
เขาเป็นรถแก่แบบพวกรถพ่วงรถสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออก็ก็หารถแบบนี้แหละเข้าใจไหมอืม
ครับ
เนี่ยก็บอกเขาว่าถ้าเกิดมันสตาร์ทอืดเนี่ยก็เอามาทำเลยอย่าไปชาร์จไฟประจุไฟหนักๆบางทีไอ้เครื่องชาร์จมันไม่ได้ช่วยในการสลายซัลเฟตอะนะอืม
อือฮึ ครับ
บางทีเราไปอัดอย่างนั้นอัดยังไงมันเหมือนกับไปเพิ่มความร้อนให้มันเปล่าๆถ้าเกิดอาการไม่หนักมาถึงเราเนี่ยมันจะทำง่าย
ครับ อือฮึ
แล้วบอกเขาเรื่องการเติมน้ำเหมือนกันนะบางทีอย่าไปเติมน้ำกรดน้ำน้ำกรดมันจะทำยากครับ
ครับ สักประมาณกี่วันดีครับเช็คทีหนึ่งที่สัญญา
ไอ้ตัวไหนนะตัว
น้ำกรดเอ้ยน้ำกลั่นเนี่ยครับน้ำกลั่น
น้ำกลั่นนะปกติแล้ว
ครับ
ปกติแล้วประมาณสักเดือนหนึ่งก็ดูทีอะนะรถเรา
อือฮึเดือนดูทีก็จะได้บอกเขาไว้นะครับ
อ่าอย่าให้น้ำแห้งนะถ้าเกิดน้ำแห้งก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับ
ครับแล้วก็เรื่องการใช้งานมันก็ไม่น่าจะทิ้งเกินไม่น่าจะทิ้งไว้นานหลายวันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถ้าเกิด
สตาร์ท
ไม่ใช่ทิ้งไว้ทีอาทิตย์สองอาทิตย์นะแบตพวกนี้อ่าบางทีสามวันสตาร์ทสักทีหนึ่งให้โวลต์มันยืนให้ได้ก่อน
อืม ครับผม
แต่รถรถถามดูรถเขาใช้ทุกวันไหมอืม
อือฮึ
อืมเดี๋ยวก็ต้องให้ข้อมูลอย่างนี้แต่สตาร์ทก็ดีไงมันเป็นการให้เครื่องมันทำงานอยู่เรื่อยๆไงไม่ได้ปล่อยแช่ทิ้งไว้นานๆครับ
ใช่ ครับ
เออเออเอออันนี้ก็ลองดูนะมีอะไรก็โทรคุยกันครับ
ครับ ครับครับโอเคงั้นเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สัญญาขอบคุณมากครับพี่
โอเคนะครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ